บ ถ้าทนได้ก็ดีครับ แต่ถ้าทนไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วหลังจากทำแล้วเนี่ย อาการตึงปวด
ก็ค่อยๆกอดเข่าเข้ามาหาหัวไหล่ ด้านตรงข้ามก่อนนะครับกอดทะแยงเข้ามาแบบ
แล้วก็
ทีนี้เวลาคนที่มีอาการชาที่ขาเราก็จะยืดขา
เคยมีอาการปวดที่บริเวณสะโพกร้าวลงขาหรือว่าปวดหลังร้าวลงขาบ้างไหมครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดสะโพกร้าวลงขาง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านกันนะครับ ก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมถ้าชัดแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจริงๆเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะไม่ว่าจะเป็นที่หมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่ากล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแล้วกดทับเส้นประสาททำให้มีอาการปวดร้าวลงไปขาได้หมดเลย แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นจากอะไรเราต้องตรวจแยกนะครับ ซึ่งการตรวจจะมี 2 แบบตรวจทางคลินิกกับตรวจทางใช้ MRI หรือ X-ray ร่วมด้วย พวกนี้ปกติจะใช้ร่วมกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการตรวจทางคลินิกแบบง่ายๆ เช่นการก้มแล้วไอ <coughs> แรงๆอย่างเงี้ย ถ้าใครที่มีอาการพวกนี้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ก็สงสัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น ถ้าใครที่เป็นแบบนี้อย่าเพิ่งไปทำท่าพวกนี้มากนะครับ ให้ทำเบาๆ แต่ถ้าใครอาการดีขึ้นอยู่ เป็นแค่เหมือนที่ผมถามไป เป็นแค่แบบว่า เดินนานยืนนานมีอาการปวดพวกนี้ควรจะต้องทำแบบนี้ทุกวัน โอเคนะ สัญญาณได้อยู่นะครับ พอได้ไหม มาดูกันเลยท่าง่ายๆก็เอาเป็นพื้นก็ได้ครับ หรือเป็นเตียงก็ได้นะ ท่าแรกที่อยากให้ทำคืออยากให้ไปจัดการกับที่บริเวณหลังส่วนล่างตรงนี้นะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้เลยให้นอนราบแล้วก็ดันพื้นนะแอนไว้ อันนี้คือจัดการที่เอวก่อนนะครับ จัดการที่เอวดูที่เอวนะ เห็นเอวเนาะ ค้างไว้ นะครับ นับ1ถึง5แล้วก็วางลง หรืออาจจะไม่ค้างขึ้นแล้วก็ลงเลยก็ได้นะครับ แต่จะรู้สึกว่ามันตึงนิดนึงนะ ตอนแรกให้เอามือมาไว้บริเวณหน้าผากหรือว่าเหนือหัวขึ้นไปนะ มันจะได้ดันขึ้นง่ายๆ นะครับ อันนี้ประมาณสัก 10 ครั้งเป็น1เซตก่อนนะครับ แต่พอเราเริ่มได้สูงขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องขยับมือเข้ามาใกล้ขึ้น เช่น เลื่อนมือมาที่บริเวณหน้าเราอย่างนี้นะ แบบนี้แล้วก็ดันขึ้นนะครับ หลังจะแอนมากขึ้น จะตึงมากขึ้น แต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกเจ็บ ถ้าทนได้ก็ดีครับ แต่ถ้าทนไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วหลังจากทำแล้วเนี่ย อาการตึงปวดมันต้องลดลงนะครับ หรืออาการต้องเบาขึ้น อาการร้าวลงขาต้องน้อยลง ถ้าทำแล้วอาการร้าวลงขาน้อยลงถือว่าใช้ได้ โอเคนะ พอเข้าใจนะครับ แบบนี้ นะ ค้างไว้ไม่นานครับ สัก 5 วิ 10 วิก็พอขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แต่ถ้าใครที่เจ็บมากๆเนี่ยขึ้นสุดแล้วลงเลยนะครับ 10 ครั้งเป็น 1 เซตสัก 3 เซตนะครับ และถ้าเผื่อเป็นไปได้อยากให้ขยับมือเข้ามาถึงบริเวณที่หน้าหัวไหล่แบบนี้ แต่ช่วงวันแรกๆอาจจะไม่ต้องขยับเข้ามาใกล้ขนาดนี้ไม่ต้องขยับเข้ามาไหล่นะอาจจะแค่ขนาดนี้ก่อน อย่าเพิ่งมาขนาดนี้นะครับแต่ถ้าใครทำได้ก็ดีทำเลยไม่เป็นไรอันนี้คือสอนให้ทุกคนเลยนะฮะ พอได้เนาะพอได้เนาะ ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะครับ ค้างนิดนึง แล้วเวลาถอนค้างไว้ก็ถอนหายใจออกยาวๆ บางคนจะมีอาการปวดร้าวไปที่ขาเลยในตอนที่ทำเนาะ ทำถ้าทนได้ก็ทนทนไม่ได้ไม่เป็นไร ดีนะฮะพอได้เนาะพอได้เนาะ อันนี้ท่าที่1เนาะ โอเคต่อไปท่าที่2ครับ ท่าที่2เราจะยืดที่บริเวณหลังส่วนล่างเหมือนกันวิธีการจับแบบนี้ แล้วค่อยๆทิ้งตัวลงไปในลักษณะนี้
ก้มตัวจะยืดเอวนะครับ แบบนี้ค้างไว้ นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ
ถ้าพวกนี้จะต้องเป็น routine stretching หมายถึงว่าเราทำทุกวันนะ
ตอนเย็นนะครับอย่างน้อยๆ ให้เวลาประมาณ15ถึง20นาที นะแบ่งเวลาในการ
ออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดเพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันมันจะตึงแล้วก็อาจจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกหรือว่าตัวกล้ามเนื้อมันยึด และตัวหมอนรองกระดูกอาจจะปลิ้นเคลื่อนหรือว่ากล้ามเนื้อที่สะโพกมันตึงมากเกินไปอย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้พอได้นะท่าที่2โอเค พอได้นะครับต่อไปทีนี้มาดู จัดการที่บริเวณสะโพกกันนะครับสะโพกทำไงบ้างให้นอน แบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆ
กอดเข่าเข้ามาหาหัวไหล่ ด้านตรงข้ามก่อนนะครับกอดทะแยงเข้ามาแบบนี้นะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆดูใกล้ๆก็ได้ครับ
ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สัก3ถึง5รอบนะครับถ้านานถึง20ก็นับถึง20เลย จะดีนะครับ พยายามยืดให้มันคลายที่สะโพกตรงนี้ให้คลายมากที่สุดนะครับ โอเคพอได้ไหมนะต่อไป นะครับเหยียดขาข้างนี้ออกขาข้างนี้บิดไปแล้วก็ยืดสะโพก แล้วบิดที่หลัง นะครับค้างไว้ สำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทถ้าช่วงที่มันอักเสบมากๆท่านี้ต้องระวังหน่อยเนาะเพราะมันจะทำให้ หลังเราบิดมากเกินไปอาจจะไม่ดีกับตัวหมอนรองกระดูกนะครับในช่วงแรกๆนะแต่ถ้าอาการเริ่มดีขึ้นก็ทำได้ละ อาการดีขึ้นดูจากระยะเวลาแล้วก็อาการปวดนะครับ แบบนี้ พอได้ไหม กล้องอาจจะต้องยกสูงขึ้นมาแล้วก็ยิงลงมาอย่างนี้มันจะได้เห็นชัดนิดนึง โอเค ได้นะครับพอได้เนาะ ปึ๊บ แบบนี้อันนี้ขาเดียวทีนี้ก็จะเป็นขาคู่ ถ้าทำข้างนี้ทำไงข้างนี้ก็แบบนี้นะครับขาแบบนี้ เหยียดลงไปแล้วก็แขนบิดไปด้านตรงข้าม อันนี้ขาข้างเดียวก่อนนะ ถ้าเป็นเตียงก็ปล่อยขาตกไปเลยนะครับ ปล่อยขาตกไปเลย โอเคทีนี้ขาคู่บ้าง คู่เข่าขึ้นแบบนี้แล้วบิดตัว มือข้างนี้กดลงแล้วก็ยืดทางด้านข้างสะโพกด้านข้างนะครับ ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไปถึง 20 30 เลยก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ความสามารถแต่ละคนนะ ไม่เท่ากันโอเค <laughs> พอได้นะครับเปลี่ยนข้างนะครับ แล้วบิดข้างนี้เหมือนกันเลย โอเค นะผ่อน อ่ะต่อทีนี้บริเวณสะโพกนะขาไขว่ห้างเป็นเลข4ในลักษณะนี้ครับแล้วก็ใช้มือนะเหยียดขาออก ดึงเข้ามันจะยืดตรงบริเวณสะโพกตรงนี้นะครับ ค้างไว้20วินาที ข้างที่ปวดนะครับถามว่าอีกข้างหนึ่งทำไหมก็ทำทั้งสองข้างเนาะ ทำทั้งสองข้างนะครับ ผ่อน พอได้นะ แล้วก็ยืดแล้วก็ผ่อน แบบนี้ ให้ตึงที่สุดเท่าที่เราจะรู้สึกว่ามันตึงได้นะแต่ไม่เจ็บนะครับเอาแค่รู้สึกตึงๆ เพราะว่าถ้าทำแล้วเจ็บแสดงว่าไม่ไหวนะข้างนี้ก็แบบเดียวกันขาไขว่ห้างก่อนเอามือสอดเข้าไปจะสอดใต้ข้อพับตรงนี้ก็ได้หรือว่าหน้าขาก็ได้อันที่ผมทำหน้าขาเพราะมันง่าย พอได้นะครับ โอเค ยืดค้างนะครับแล้วผ่อน ยืด ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ต่อกอดเข่าชิดอกสุดท้ายแล้วกอดเข่าชิดอกตรงๆค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อน เวลาทำเสร็จแล้วจะต้องรู้สึกว่ามันสบายที่หลังนะอย่าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บมากขึ้นไม่เอานะครับ โอเค ประมาณนี้พอได้เนาะพอได้นะครับ ยืดเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ทีนี้เวลาคนที่มีอาการชาที่ขาเราก็จะยืดขา ด้วยวิธีการยืดเส้นประสาทแบบนี้นะจับใต้ข้อพับเข่า เหยียดขาขึ้นให้สุดเนาะกระดกปลายเท้ามันจะ ตึงใต้ข้อพับนะครับเอาเท่าที่ได้นะไม่ฝืนนะครับถ้าใครเจ็บอย่าไปทำแรง เพราะยิ่งเจ็บยิ่งทำมันยิ่งทำให้อาการบาดเจ็บสูง แต่ถ้าใครที่ทำรู้สึกตึงๆแล้วทำเสร็จแล้วอาการมันเบาขาอย่างเงี้ยใช้ได้จะรู้สึกเจ็บ ตรงน่องเห็นไหมฮะแล้วก็มือก็จะ control ได้ยากหน่อย เนาะเวลาใครที่ตึงมากๆมันจะสั่นเลย นะฮะ ข้างหนึ่งก็แบบนี้ค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5เซตเหมือนกันนะกระดกปลายเท้าได้ยิ่งดีนะครับ โอเคเนาะ พอได้ไหมทีนี้ทำแบบนี้เห็นไหมฮะว่ามัน control ไม่ค่อยได้มัน control ไม่ได้เราก็ใช้เป็นอุปกรณ์แทนแล้วกันก็จะเป็นพวก <coughs> เข็มขัดยืดน่องอะเนาะก็จะยืดเส้นประสาทไปด้วยนะครับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าคนที่เป็น รองช้ำพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตัวมันจะเป็นที่รัดตรงบริเวณข้อเท้าเนี่ย ตัวไม่กี่ร้อย นะครับแล้วก็ <coughs> อาจจะใช้ผ้าขนหนูก็ได้แต่ผ้าขนหนูจะ control ยากนิดนึงแต่ตัวนี้มันจะล็อกที่ข้อเท้าได้เลย วิธีการใส่ก็ไอตัวด้านสั้นๆมันจะมีด้านสั้นกับด้านยาวด้านสั้นอยู่ด้านหลัง ข้อเท้านะฮะแล้วก็บิดตรงนี้ขึ้น นะครับแล้วก็ ค่อยๆ บิดเข้า แตะที่บริเวณเวลเป็นเวลโก้นะเขาเรียกเลย <coughs> ตัวตีนตุ๊กแกเขาแหละนะฮะ เป็นเวลโก้แล้วก็ปิดหน้าขา ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ พอได้เนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีช่องให้จับแบบนี้มันก็จะสะดวกกว่า ขาก็ถ้าเป็นไม่ได้เวลาเรายืดนะขาเราควรจะต้องตรงแต่แรกเวลายืดขึ้นมันก็จะ ตึงเข้าอย่างนี้เลยนะครับทีนี้เวลาเรายืดเนี่ยถามว่าท่านอนมันจะรีแลกซ์กว่าแล้วก็จะยืดได้ง่ายกว่าจะนั่งยืดก็ได้นะนั่งยืดคือแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาแบบนี้ก็ตึงที่บริเวณน่องนี้ก็ยืดได้ละแต่ว่าเห็นไหมฮะหลังเราก็จะก้มลงแบบนี้มันก็จะลำบากนิดนึงดังนั้นนอนดูมันก็จะง่ายขึ้นอ่ะลองดูนอนนะครับ แล้วก็เหยียดขาตรงๆแล้วก็ยกขาขึ้นมาทั้งลำเลยนะ แต่ว่าผมจะขึ้นไม่สูงนะใช่ไหมตอนแรกมันขึ้นแบบนี้แต่มันขางอใช่ไหมครับแต่ว่าพอเรายืดตึงๆขาตรงแต่แรกแล้วยืดมันจะยกได้แค่นี้แล้วมันก็ตึงมาก แล้วก็ปวดด้วย แต่ทนไว้ประมาณสัก20วินาทีนะให้มันรู้สึกตึงๆตึงๆปวดๆนิดๆนะพอทนได้ทำเสร็จวาง
อาการต้องเบาถ้าใครทำแล้วรู้สึกมันปวดมากกว่าเดิมให้หยุดทำแต่ถ้าใครทำแล้วมันเบาแสดงว่าทำถูกแล้วนะโอเคมาดูนะครับ
แบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ผ่อน ทำ3เซตนะครับ ประมาณนี้ 3-5 เซตเลยก็ได้ครับสำหรับยืดเส้นประสาท โอเคจะยืดหลังข้อพับเข่าก็ได้ยืดทางด้านข้างก็ได้ยืดทางด้านในข้อพับขาหนีบก็ได้จากใช้ตัวนี้แหละ ตัวเดียวนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลย โอเค ประมาณนี้นะครับลองดู
นะหลายๆแบบนะครับ
แล้วก็ต้องทำแบบนี้ บ่อยๆทำทุกวันเพราะว่า เราก็จะใช้ร่างกายเราทุกวันเนาะตอนเย็นมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราพักแต่ว่ากล้ามเนื้อมันจะตึงมากแล้วก็พวกหมอนรองกระดูกก็ถูกกดมาทั้งวันดังนั้นการทำ unload มันเหมือนเป็นการ unload ร่างกายเป็นการปรับร่างกายด้วยแล้วก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อที่มันตึงด้วยตอนกลางคืนเราก็จะนอนได้ที่ถามมาว่าทำไมมาปวดตอนเช้าหรือว่าปวดตอนนอนตอนกลางคืนน่ะก็อาจจะมาจากปัญหาพวกนี้หรือแม้กระทั่ง อีกอันที่น่าสนใจก็คือเตียงที่ต้องไปปรับดูนะครับว่าถ้านอนในตอนกลางคืนเรานอนถูกไหมอะไรแบบนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับอยากให้สอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ใครอยากถามอะไรก็ถามไว้นะครับเดี๋ยวให้แอดมินถามเข้ามา อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับหรือว่า ไลน์ของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกอยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดก็โทรที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 ครับโอเคมีคำถามไหมฮะ
อาการเกร็งที่น่องหรือเป็นตะคริวอะค่ะทำยังไง
แบบนี้เลยเหยียดขาตรงๆแล้วก็ก้มแตะปลายเท้า นะมันก็ตึงน่องขาเนาะก็ใช้ตัวเมื่อกี้ก็ได้ในการยืดนะครับถ้าใครจับปลายเท้าได้ยิ่งดีนะอันนี้พอยืดมาหน่อยเห็นไหมมันไปได้เยอะขึ้นเปรียบเทียบอีกข้างนึงผมยังไม่ได้ยืดนะ ต่างกันนะ ข้างนี้มันจะไปได้เยอะกว่า แบบนี้ก็คือยืดน่องบ่อยๆครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาตะคริวเกิดได้จากหลายสาเหตุกล้ามเนื้อล้าใช้งานเยอะ พักผ่อนน้อยนะครับเกลือแร่ imbalance นะครับ มันแบบว่ามันเสียเกลือแร่ไปเยอะอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องไปเติมเกลือแร่เข้าไปการเติมเกลือแร่ก็กินเกลือแร่เลยตรงๆหรือว่าจะเป็นทานอาหารพวกนี้ก็ช่วยได้พักผ่อนให้เพียงพอยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงที่มันเป็นตะคริวบ่อยๆให้มันแข็งแรงพวกนี้มันก็จะดีนะครับพูดง่ายๆถ้าทางการแพทย์เพื่อนกันก็จะบอกว่ามันไม่ฟิตอะร่างกายมันไม่ฟิตพอเราไปทำงานหนักมันก็ตึงขึ้นมานะครับรวมไปถึงอาการเสื่อมของเราพออายุเยอะขึ้นมันก็จะมีได้ครับเป็นผู้สูงอายุโอกาสจะเป็นกล้ามเนื้อมันกระตุกมันเป็นตะคริวเยอะได้หมดเลย ดังนั้นก็ออกกำลังกายบ่อยๆดูแลตัวเองครับพวกนี้ก็จะช่วยได้โอเคเนาะใครอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพมีปรึกษาทางออนไลน์นะครับก็สามารถถามข้อมูลได้นะมีแต่ว่าจะมีค่าบริการเนาะเป็น telemedicine นะครับหรือว่าใครอยากจะให้นักกายภาพบำบัดไปดูที่บ้านใครที่แบบ ทำกายภาพด้วยตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้นอยากจะไปทำกายภาพที่คลินิกก็โทรมาได้ที่คลินิกเนาะส่วนถ้าใครอยากจะให้นักกายภาพไปที่บ้านเราก็มีบริการนะใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราก็ได้หรือ LINE ของเราก็ได้นะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.